สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกวันใหม่เป็นวันที่ดีขึ้น ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่รายการ 28 แดดพอดแคสต์ กับเพอวิสัญญาตินศิลานะคะ สำหรับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องง่ายๆ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ กับการสร้างผลลัพธ์ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นั่นก็คือการสร้างวินัยทางการเงิน ด้วยการจดบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวัน นิสัยจิ๋วเรื่องนี้ ถ้าเราพัฒนาขึ้นได้นะคะ คุณผู้ฟังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านการเงินในแบบที่คาดไม่ถึงแน่นอนเลยค่ะ สวนดุสิตโพลนะคะ ล่าสุดเผยว่า 51% ของคนไทยใช้เงินแบบเดือนชนเดือน โอ้โห คำว่าเดือนชนเดือนเป็นคำที่ไม่รื่นหูเอาซะเลยนะคะ แล้วก็หลายครั้งเนี่ย เราอาจจะเคยสงสัยก็ได้นะ ว่าเอ๊ะ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ ที่เงินเดือนเข้า แล้วก็เงินเดือนมันก็ออกไปไปไหนนะคะ ทำไมเงินเดือน 20,000 30,000 หรือว่า 50,000 ก็ยังรู้สึกไม่พอใช้เลยนะ การปรับนิสัยหรือว่าฝึกนิสัย การจดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันเนี่ย จะช่วยคลี่คลายคำถาม และเราก็จะได้มองเห็นเส้นทางการเงินในกระเป๋าเงินของเรา อย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะคะ ว่าเฮ้ยเงินมาจากทางนี้นะ แล้วมันไหลออกไปทางไหนบ้าง ไปกับเรื่องอะไรบ้างในแต่ละเดือน และคุณผู้ฟังก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องไปนึกถึงว่าเราจะต้องจดบันทึกผ่านทาง Excel อะไรให้ยุ่งยากสมัยนี้ เรามีแอปพลิเคชันเยอะมากเลยนะคะ ในมือถือเนี่ย ที่จะช่วยเราจดบันทึกรายรับรายจ่ายของเราได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะชวนคุณผู้ฟังฝึกนิสัยนี้ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อดีนะคะ ของการจดบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ย จะทำให้เรารู้ว่าเงินเราหายไปไหนนะคะ หายไปกับหมวดอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น หมวดสินค้า หมวดอาหาร หรือว่าค่าเดินทาง หรืออื่นๆใดๆต่างๆนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง เราจ่ายค่ากาแฟวันละ 90 บาท เดือนนึงเราก็เสียค่ากาแฟไป 2,700 บาทแล้วเงี้ยเป็นต้นนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเงินเราหายไปไหนบ้างเนี่ย ข้อดี ข้อต่อไปก็คือ เราจะเริ่มวางแผนการใช้จ่ายได้ดีขึ้น เพราะว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วก็คิดวิเคราะห์ได้แล้วว่า อันเนี้ยควรจ่าย หรือว่าอันไหนควรจะปรับวิธีการจ่ายให้มันประหยัดขึ้น คุ้มค่ามากขึ้น ทำให้การจัดการงบประมาณเงินเดือนในแต่ละเดือนของเรานั้นดีขึ้นและก็ง่ายขึ้นได้มากเลยนะคะ และแน่นอนว่าการบันทึกรายรับรายจ่ายของเราเนี่ย มันก็คือการฝึกวินัยทางการเงิน ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะฝืนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องตั้งใจจดใช้เวลาจดนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเมื่อเราเริ่มจดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นวินัยที่จะต่อยอดไปสู่การมีวินัยในเรื่องอื่นๆได้ อย่างเช่นการวางแผนชีวิตหรือว่าการออมเงินก็ได้นะคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า do not save what is left after spending but spend what is left after saving แปลว่า อย่าเก็บเงินจากที่เหลือหลังใช้แต่จงใช้จากที่เหลือหลังเก็บนั่นเองนะคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เป็นมหาเศรษฐีของโลกที่ มีวินัยในการจดบันทึกแล้วก็วิเคราะห์งบการเงินตั้งแต่ยังหนุ่มๆเลยนะคะ ส่วนตัวอย่างกูรูการเงินชื่อดังของไทยนะคะ อย่างคุณหนุ่ม Money Coach ที่เคยเป็นหนี้บัตรเครดิต ก็ปลดหนี้ได้ด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินนะคะ ด้วยการจดทุกบาททุกสตางค์แบบนี้แหละนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มต้นยังไงกันดีนะคะ ขอแค่ปรับนิสัย ด้วยกัน แค่3 step นี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คือ 1. เรา เลือกวิธีที่เราจะจดบันทึกนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังถนัดที่จะจด ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ก็เลือกวิธีนี้นะคะ หรือว่าคุณผู้ฟัง บางท่านอาจจะถนัดที่จะใช้มือเขียน ใช้สมุดบันทึกเล็กๆ ก็แล้วแต่ถนัดได้เลยนะคะ อันนี้คือ step ที่ 1 เลือกวิธีที่เราถนัดที่จะจดบันทึกนะคะ และ 2 ก็คือ ทำแค่ 2 คอลัมน์ก็พอคือรับกับจ่ายนะคะ ไม่ต้องซับซ้อนยุ่งยากเลยนะคะ ก็แค่จดว่า เราได้เงินมาจากอะไร นะคะ แล้วเรา จ่ายอะไรไปเท่าไหร่ก็พอนะคะ แค่รับกับจ่ายนะคะ และ step ที่ 3 ก็คือว่าเรามาดูยอดรวมทุกสัปดาห์นะคะว่า เราใช้จ่ายอะไร ไปบ้าง อะไรที่เป็นหมวดหมู่ที่เรารู้สึกว่าเราจ่ายเยอะเกินไปเนี่ย เราค่อยๆตั้งเป้าลดไปทีละอย่าง หรือว่า งดบางอย่างที่ไม่จำเป็นนะคะ ขอแค่3 step นี้ง่ายๆก็พอนะคะสำหรับนิสัยจิ๋วสู่ความสำเร็จด้านวินัยทางการเงินของเรานะคะ เพราะว่านิสัยเนี่ย มันก็คือรากฐานของผลลัพธ์ในชีวิต เมื่อเรามีสติเราให้เวลากับตัวเองสัก 3-4 นาที 5 นาทีเพื่อจดรายรับรายจ่ายของเราในแต่ละวันนะคะ 3-4 นาทีต่อวันเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเงินหลักร้อยเป็นหลักหมื่นหลักแสน ในเดือนต่อๆไปได้นะคะ เพราะว่าวินัยทางการเงินจะนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงินและความสำเร็จในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณผู้ฟังนะคะ เริ่มที่จะบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม 28 แดดพอดแคสต์ในวันนี้ ขอให้เป็นวันที่มีแต่เรื่องดีๆ แล้วพบกับนิสัยจิ๋วสู่ความสำเร็จในเรื่องอื่นๆในวันต่อไป สวัสดีค่ะ